เอายังพี่
ใจร้อนใจร้อน
<laughs>
ไพ่ใบสุดท้ายที่คาดเดาไม่ได้ว่าจะกำหนดโชคชะตาของความหวังแบงค์ไปในทิศทางไหน เบอร์ติดต่อที่เชื่อมโยงกับคนที่ชื่อหนูนีที่เรามี แบงค์กดโทรไปหา ด้วยใจที่ตุ้มตุ้มต่อมต่อมปลายสายจะให้คำตอบยังไงไปฟังกันครับ
เหรอค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ใช่เบอร์ คุณหนูนีไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ ผมคิดว่าเบอร์หนูนีครับผม
ค่ะไม่ใช่หนูนีค่ะ
พี่มี ที่รู้จักคนชื่อหนูนีไหมครับ
ไม่นะคะหนูนีอะไรอะคะ ติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
อันนี้พอดีจะติดตามหาแม่อะพี่แม่ชื่อหนูนีพี่พอจะรู้จักไหมครับ
ไม่นะคะ
อ๋อ โอเคครับพี่ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ ไม่ใช่พี่หรือผมกดผิดหรือเปล่า
สายแรกโดนปฏิเสธไม่รู้จักหนูนีคนที่เราตามหา และสายต่อไปคือความหวังสุดท้ายแล้วล่ะครับ
มีคนโทรมาจากรายการอีหนุ่ยจันทร์ ตามหาลูก เขาให้มาตามหาแม่บอกชื่อแม่ด้วย พานุพงษ์ทองไกลไหมพี่
ใช่ครับใช่
อ๋อแม่บอกไม่รู้จักอะพี่
อืม ไม่รู้จักเลยเหรอพี่
ไม่รู้จักคือใคร
อ๋อเพราะก็มันเป็นชื่ออยู่ในใบเกิดผมไหมพี่
ชื่ออยู่ในใบเกิดพี่ด้วย
ครับผมมันเป็นชื่ออยู่ในใบเกิดผมก็เลยลองตามหาดูครับ
อ๋อ
ครับ
ชื่อซ้ำหรือเปล่า
นางหนูนีบอกไม่ใช่ใช่ไหมพี่ไม่รู้จักใช่ไหมครับ
ใช่ไม่รู้จัก
อืม เป็นพี่น้องกับกัลยาพี่แม่เอนางหนูนีรู้จักกัลยาไหมครับกัลยาทองไกรอะพี่
หนักเลยกัลยาทองไกลไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
นี่เข้ากีบเมฆเลยคนละคนเลย
กัลยาทองไกรนี่ก็คือน้องน้องของผมนี่แหละครับตามหาแม่เหมือนกันพี่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อืม ขอโทษด้วยครับพี่
ครับครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับครับ
นี่คือคำตอบเลยพี่ ใช่ไหม
คำตอบเท่าที่เราจะตามหาได้ในวันนี้
อืม มันมีสิทธิ์ซ้ำเลยเหรอพี่ อืม
มีสิทธิ์ซ้ำ สมมุติ ในระบบสมัยแต่ก่อนนะเนาะ ก็ไม่มีอะไรแน่นอน
แต่นี่มันก็ข้อมูลในใบเกิดผมนี่
ก็หนึ่งอาจจะซ้ำสองอาจจะปฏิเสธ
อืมอืม
สองอาจสามอาจจะไม่รู้หลายเป็นไปได้หลายเหตุผลมากๆ
ตอบไปว่าไม่รู้เพราะเขาก็ไม่ได้มาคุยกับเราเลย ถ้าเขามาคุยกับเราหน่อยเอออย่างนั้นมันก็ ผมว่าใช่เหรอพี่ผมว่าใช่นะแต่เขาไม่รับแค่นั้นเอง ผมคิดว่าใช่อะ
แบงค์กลัวเสียใจไหมพี่ว่ามีอีกหนึ่งทางคือติดต่อพ่อได้ใช่ไหมถ้าเอาหน้าผู้หญิงคนนี้ให้ดูอ่ะพ่อเขาจะจำได้ไหม
อ๋อ
ดีไหมพี่ว่าถ้าสมมุติพ่อบอกว่าใช่อ่ะนั่นคือคำตอบที่ขาดแล้วนะ
แต่ผมว่าใช่แน่เลยพี่
ทำไปเลยแบงค์
เออมันสุดเลยไหม
เอาให้ขาดไปแล้วถ้าเสียใจก็เสียใจแค่วันนี้ลูก
เออ มันไม่เป็นไรหรอกแม่หนูไม่เสียใจแล้วนะ
จริงไหม อืม
ถ้าเขาแม่อันนี้กับแม่อันนี้แค่นั้น
เอาถามไปเลยว่าใช่หน้าคนนี้ไหม
อืม แต่หนูคิดว่าใช่เพราะหน้าเหมือนน้องเป๊ะเลยอะ
หน้าเลยหน้าใช่เลยอ่ะ แต่เขามันจะกระทบกระเทือนกับครอบครัวเขาหรือเปล่าเนี่ย
อืมอืม แต่จะโอเคใช่ไหมถ้าเกิดถามแล้วได้คำตอบจากพ่อถ้าพ่อ confirm มา
ก็
พี่เต้ยก็สนับสนุนนะ
ถ้าไอคนที่เราโทรไปแล้วมันใช่อะพี่ก็อันนี้ไม่เป็นไรพี่อาจจะดูว่าผมดูเข้มแข็งนะ มันก็ ผมไม่อยากผมก็เกรงใจพวกพี่อะพี่ไปตามหาให้ผมอะ
ไม่เป็นไร มากที่สุดเท่าที่พี่จะช่วยได้พี่เต็มที่กับเองอยู่แล้ว พี่ก็เห็นตรงกับคุณแม่นั่นแหละ เอาเลย เองตามหาเขาและเองได้คำตอบประมาณนี้ก็ 70-80% ถ้าอยากไปต่อได้แต่ถ้าสบายใจแล้วหรือว่าอยากจะเจ็บให้พอแค่นี้ก็พอ ถ้าอยากไปต่อก็ถ้าวันไหนที่เขาติดต่อกลับมาหรือยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
ครับผม
ถ้าพี่ช่วยเหลืออะไรเองได้เพิ่มเติมก็ไม่ต้องเกรงใจที่จะโทรมาหากัน
ครับ
เนาะ ถ้าวันนี้ เขา เลื่อนผ่านแล้วมาดูรายการอีเต้ยอีจัน อยากจะบอกเขาว่าอะไรไหม
ไม่มีอะไรจะบอกกับพี่
อยากพูดอะไรก็พูดไป
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันจะดีไม่รู้จะพูดอะไรพี่
มันไม่ต้องพูดอะไรแล้วจะดีหนูรู้สึกยังไงก็พูดไปลูก
เพราะตอนนี้มันไม่รู้สึกอะไรครับ
ใช่
บางอย่าหลอก
ไม่รู้สึกอะไรพี่
อย่าหลอกตัวเองแบงค์
ไม่หลอกหรอกแม่
หลอกใครเราก็หลอกได้ลูกหลอกตัวเองหลอกไม่ได้หรอก
ใช่
ถ้าเราโทรไปแล้วเราต้องรู้สึกอะไร แล้วหนูต้องมีอะไรที่ต้องบอกแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันนี้มันอาจจะยังจุกอยู่ในอกหรือมันอาจจะยังบอกไม่ถูก เราไม่จำเป็นต้องเก็บความเจ็บไว้คนเดียว วันนี้ถ้าเองจะก้าวข้ามมันไปได้เองต้องยอมรับว่าเองรู้สึก แต่ไม่ต้องบอกแม่ไม่ต้องบอกพี่นะวันนี้ก็ได้ไปตกตะกอนกับตัวเองก่อน ก็ปล่อยให้ความรู้สึกมันออกมานั่นแหละ แล้วเองจะก้าวข้ามไปให้ได้ วันหนึ่งพี่เชื่อวันหนึ่งเองมองกลับมาวันนี้เองจะรู้สึกว่าอย่างน้อยๆก็ได้ทำเต็มที่ในฐานะลูกคนหนึ่งแล้ว
ที่พูดอย่างนี้ผมก็ดีใจพี่แต่ว่าผมทำเต็มที่
จริง
ผมก็พยายามกับน้องเต็มที่แล้วเหมือนกัน ผมก็ไม่มีปัญญาที่จะไปตามหาแม่พี่แต่ มีรายการพี่นี่แหละที่ทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นมาหน่อย
เขาหวังมาก
เราหวังเยอะแน่นอนมันก็เหมือนปีนต้นไม้สูงวันนี้มันอาจจะหล่นลงมาอักเจ็บจุก ใช่
คนอื่นเขาก็มีไอ้ที่ไปถ่ายกันแล้วมันไม่เจอเคสหินเคสอะไรอย่างงี้ไหมพี่
เยอะเยอะมาก
ผมก็เห็นมันก็มีเยอะ
เยอะมาก สัจธรรมชีวิต มีพบมีจาก มีพบเจอมีปฏิเสธมียอมรับเป็นเรื่องปกติ
อันนี้ผมก็คิดไว้แล้ว ผมคิดไว้เผื่อๆไว้แล้วแหละเพราะเคยคุยกับน้องไว้หมดแล้วพี่ แต่มีความหวังแค่ว่าถ้าเราเป็นลูกผู้ชายเว้ยเราเป็นลูก ถ้าสมมติผมเป็นลูกคนโตอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็เป็นน้องสาวผมใช่ไหม แล้วเป็นลูกคนโตเขาอาจจะอยากเจอเราเว้ยถ้าเขาเจอเราเมื่อนี้เขาต้องได้เจอน้องเราเนี่ยผมจะไม่ทิ้งน้องผมหรอกผมคิดไว้ของผมอย่างเงี้ย ถ้าวันหนึ่งผมมีอะไรเยอะกว่านี้ พอจะเลี้ยงครอบครัวของผมได้แล้วมีเหลือผมเลี้ยงให้น้องได้ผมจะช่วยน้องเต็มที่อะพี่
เก่ง
ตอนนี้ก็อย่างน้อยคนนั้นก็เป็นน้องผมอยู่แหละ แต่ผู้หญิงคนนี้ผมมันแม่ของน้องเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าแม่ของเราหรือเปล่าหรอจะกำลังจะบอกพี่อย่างเงี้ยเหรอทำไมคิดอย่างนั้นนะ
ใช่ ใช่ ถ้ามาดูหน้าผมมัน ไม่รู้ว่ามันใช่ <laughs> พี่แต่เขาเหมือนน้อง ผมเคยได้ยินมาว่าลูกผู้หญิงต้องเหมือนพ่อลูกผู้ชายต้องเหมือนแม่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยว
แล้วผมเหมือนใครเนี่ย
เรา
อาจจะเหมือนแม่ก็ได้ฮะ
อืมเห็นไหมนั่นกรุ๊ปเลือดเดียวกัน
<laughs> ก็เลือดเดียวกันด้วย อาจเป็นลูกแม่
ลูกแม่
แม่หลอกผมหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เออ หลอกไปงั้นแหละ
<laughs>
หลอกให้เศร้าไป
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรแล้วหนูไม่เป็นไร
เขาก็มีเหตุผลของเขาแหละ
งั้นหนูก็มีแม่ของหนูอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
จำคำพี่เต้ยไว้ว่าวันนี้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว ปล่อยความรู้สึกออกมาให้หมดตั้งคำถามเองอยากจะตั้งคำถามตั้งให้หมดเลยแค่ยอมรับว่าไม่ต้องเอาคำว่าลูกผู้ชายมาเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่เสียใจ
อืม เสียใจก็เสียใจ
ผู้ชายเสียใจได้ใครบอกผู้ชายร้องไห้ไม่ได้วะ
อืม
แค่ยอมรับ ดึงสติเสียใจได้ปล่อยไปเลยแต่ก็ดึงสติกลับมาให้เร็วรู้สึกตัวให้ได้ว่าเราเสียใจอยู่และทำหน้าที่ของเอง ไปให้ตลอดรอดฝั่ง แล้ววันนี้ก็เองก็เก่งมากๆแล้วด้วยที่ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้
อืม
ด้วยอ้อมกอดของแม่ต่าย ทำชีวิตปัจจุบันให้มันดีไปถึงอนาคตแล้ววันหนึ่งเราก็ไม่รู้เราอาจจะได้ เวียนมาบรรจบพบเจอกันไม่รู้ว่าจะในรูปแบบไหน
อืมอืม
วันนั้นวุฒิภาวะของเองอาจจะเติบโตมากกว่านี้
ครับ
ก็ได้ก็ค่อยว่ากันว่าณวันนั้นเราจะพบเจอหรือว่า สร้างความสัมพันธ์กันในรูปแบบไหน หรือถ้าเขาจะหายไปจากชีวิตเลยก็แค่รับรู้ไว้นี่แหละชีวิตมนุษย์ วันนี้สิ่งที่พี่เต้ยและก็ทีมงานอีเต้ยอีจันทำให้ได้มากที่สุดก็คือเป็นกำลังใจให้เอง
ครับ
แล้วก็ดูส่งกำลังใจอยู่ห่างๆส่งกำลังใจให้แม่ต่ายด้วย
<laughs>
<laughs> ใช่ หลังจากนี้ก็ต้องยอมรับหน่อยว่าอาจจะอ่อนแอหน่อยเพราะว่าความหวังตลอด20กว่าปีเนาะวันนี้มาเจอคำปฏิเสธที่ไม่รู้ว่าปฏิเสธจริงหรือว่า ยังไงกันแน่คำตอบเราหาได้มากสุดแค่นี้ละ
อืม
ยอมรับทำใจและก้าวต่อ
ครับผม
มันทำยาก พูดง่ายทำยากมาก แต่มันต้องทำให้ได้ทำไปเถอะแล้ววันหนึ่งที่เองหัวใจแข็งแรงแล้วเองจะกลับมาภูมิใจในตัวเองมากๆที่เองก้าวผ่านมันไปได้
อืม ผมว่าก้าวมันได้อยู่แล้วพี่
เราเชื่ออย่างนี้
อืม
แน่นอนผ่านได้ง่ายแน่นอน
เพราะ ที่นี่คือความสุขของผมอะผมว่าผมผ่านได้ง่ายอย่างนี้แหละ
ได้ยินแบบนี้พี่ก็สบายใจสบายใจแทนแม่ต่ายด้วยเพราะว่ายังไงเขาก็มี
อืม
safe zone เป็นแม่นะ
มีที่นี่ก็ไม่ขาดหรอกพี่มีพ่อมีแม่มีหมดมีพี่ป้าน้าอาหมด
ครับ
ผมก็เป็นคนที่นี่ไปแล้วพี่
แต่ณตอนนี้พี่เต้ก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากนะว่าเขาปฏิเสธเพราะเราก็ไม่รู้อะไรจากเขาเลยเราไม่ได้คุยอะไรจากเขาเลย
อืมอืม
ใช่ไม่ใช่ ปฏิเสธหรือยอมรับไม่รู้ อาจจะ เอาชื่อใครมาใส่ในใบเกิดก็ไม่รู้ ในใจเราก็เลยแอบปักปำว่าเขาคือแม่ไปแล้ว
อืม
หรือเปล่า มันเคยมีว่า
ยุคก่อนนะ
ใช่แน่ๆไอ้เคส ตามหาพ่อแล้วพี่ไปเจอคนเนี้ยอยู่ตรงนี้แน่ๆผมไม่ใช่ครับยังไงก็ไม่ใช่เขาปฏิเสธตอนแรกก็ใจเสียว่าทำไมพ่อปฏิเสธลูกก็ไป
อืม
สอบถามกับเจ้าหน้าที่ทะเบียนราษฎร์ไปขอความรู้เขามันก็สมัยแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นได้
ชื่อคนซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยครับระบบมันก็จับเข้ามั่วแมทพ่อลูกกันมั่วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มาด้วง
ชีวิตเราก็แค่นี้แหละแบงค์
ใช่ครับ
เป็นปกติมันไม่ผิดหรอกที่เองไม่มีและสังคมรอบข้างมันทำให้เห็นว่าเขามีอ่ะ
อืม
เราก็อาจจะอยากเห็นอยากจะได้คำตอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่วันหนึ่งเดี๋ยวมันก็นะ ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเอง
ใช่ครับ
รักตัวเองให้มากๆแล้ววันหนึ่งเราจะเมตตาเขาไม่ว่าคำตอบเราจะเป็นแบบไหนเขาจะเป็นแบบไหนก็ตาม
อืม ครับ
นะกำลังใจให้
ครับผม
ช่วยได้แค่นี้ว่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม ด้วยความยินดี
ขอบคุณครับพี่เมย์ครับ <chuckles>
คำตอบเท่าที่พี่เต้ยจะหาให้ได้ เท่านี้ว่าแบงค์
อืม
เต็มที่ดีที่สุดสำหรับทีมงานและ ก็ยอมรับว่า เสียใจกับคำตอบ
<chuckles>
เหมือนกันแต่มันไม่เท่ากับความเสียใจของแบงค์หรอกพี่ไม่รู้ว่าณตอนนี้ในใจลูกผู้ชาย คนนี้นั่งข้างๆพี่เต้ยนี้รู้สึกยังไง แต่วันนี้ การที่เองไม่ได้คำตอบจากแม่ปลายทาง ไม่ได้แปลว่ากอดจากแม่ตาย จะอบอุ่นน้อยลง
ครับ
สงสารเขา เขาจะพูดกับแม่ตลอดเลยว่า เมื่อก่อนนี้เนาะ เขาจะบอกว่า ถ้าเจอแล้วจะทำยังไงเจอแม่เขาใช่ไหม อยากถามเขาคำเดียว ทิ้งเขาทำไม แล้วแม่ก็บอกถ้าเจอจริงๆอย่าถามเขานะ เพราะเขาก็ต้องมีเหตุผลของเขาตอนณเวลาตอนนั้น แล้วพอมาวันนี้มันได้คำตอบอย่างนี้ก็ แม่บอกกับเขาไว้แล้วว่า ไม่ว่าจะได้คำตอบอะไรจากพี่เขา หนูต้องยอมรับให้ได้
อยากฝากอะไรถึงสังคมนี้ไหม
ก็อยากบอกผู้หญิงทุกคน ไม่อยากพูดจุดนี้เลย
เอาเถอะสังคมจะได้เป็นอุทาหรณ์
มันคนเราผู้หญิงมันผิดพลาดกันได้เนาะ ไม่ว่าจะอายุน้อยอายุมากทุกคนมีสิทธิ์ผิดพลาด มี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราจะอ้างขึ้นมาได้ว่าฉันพลาดไป แต่สำหรับตรงนี้ ถ้าคุณพลาดครั้งที่หนึ่ง ก็อยาก จะให้อภัยได้ คนเรามันพลาดได้หลายครั้ง แต่พลาดที่ร้ายแรงก็คือเนี่ยอย่างสิ่งเนี้ยเขาไม่นึกเลยแล้วอยากจะบอกเขาเกินว่าถ้าได้เจอเขา แม่ของเขานะ ขอบคุณเขานะ ที่เขามีไว้ให้เรา แต่ก็ อย่าเอาอะไรที่มาอ้างว่าฉันไม่พร้อมคุณไม่สงสารเด็กคนหนึ่งสองคนเหรอว่าเขาจะต้องไปอยู่กับใคร เขาจะไปเจอใครเจออะไรมั่ง เขาต้องเสียใจกี่ครั้งเขาได้กินหรือเปล่าเขาอิ่มไหม ไม่รู้จะพูดว่ายังไงอ่ะเราไม่เคยทิ้งลูกเนาะ ก็
ตอบลูกชายเนี่ย
ไม่เคยทิ้งลูกมาเลยก็ไม่รู้บอกไม่อยากจะบอกว่า ขอบคุณเขาแหละ ที่เขามีอันนี้มาให้แม่เป็นคนพูดปากไม่ดีแต่ว่า รักเขาแหละ เขาน้อยใจเขาเสียใจ เสียใจวันนี้เสียไปเลยลูก ตัดใจเลย เขาก็มีเหตุผลของเขาเขามีครอบครัวของเขา หนูเป็นพ่อ ทำหน้าที่ พ่อและสามีให้ดีแค่นั้น อย่าเดินคนเดียวมันลำบากลูก รักษาครอบครัวของเขาไว้ให้ดีๆรักษาครอบครัวของหนูไว้ ให้ดีอย่าให้เบฟเสียใจเหมือนอย่างที่หนูเป็น เข้าใจไหม ร้องไห้อยากร้องไปเลยร้องได้เหมือนเดิมลูก
อ้าว สู้เว้ย
ไม่เป็นไร
ตัวอะไรมัน มีผมก็มีครบหมดเหมือนกันเหมือนเดิม
เจ็บหน่อยสาหัสหน่อย
นึกว่าตกรถไถแล้วกันลูก
<laughs>
<laughs>
บทสรุปของเรื่องราวการตามหาแม่ให้แบงค์สุดท้ายแล้วคนที่พอจะยืนยันคำตอบได้คือพ่อในใบเกิดของเขานะครับแบงค์นำรูปถ่ายของคนที่คิดว่าเป็นแม่ไปให้เขาช่วยยืนยัน และคำตอบคือไม่ใช่ครับ หากนี่คือความผิดพลาดคงผิดตั้งแต่สารตั้งต้นในใบเกิดจนไม่สามารถจับต้นชนปลายอะไรได้เลย เมื่อความหวังครั้งนี้ไปถึงปลายทางที่เราแอบหวังกลับพบเพียงประตูที่ปิดใส่หน้า ชื่อที่เคยคิดว่าเป็นรากเหง้ากลับไม่ยอมรับแม้เงาของเขา อีเต้ยอีจันอยากจะบอกแบงค์นะครับว่าแบงค์ไม่ได้ไร้ค่าเพียงเพราะใครคนหนึ่งปฏิเสธ และคำว่าแม่ไม่ได้แปลว่าใครสักคนต้องรักเราโดยอัตโนมัติ แบงค์ไม่ผิด ที่อยากจะรู้ความจริงและไม่ได้อ่อนแอที่รู้สึกเจ็บนะครับ การถูกปฏิเสธไม่ได้ทำให้แบงค์เป็นคนที่ไม่สมควรได้รับความรัก เพราะข้างๆยังมีแม่ต่ายผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีชื่ออยู่ในใบเกิด แต่พี่เต้เชื่อเหลือเกินนะครับว่าแม่ต่ายมีอ้อมกอดที่อุ่นกว่าทุกชื่อที่แบงค์เคยตามหาเลยแหละครับ บางทีคำว่าแม่ อาจไม่ได้อยู่ในเอกสารราชการแต่มันอยู่ในทุกสถานการณ์ที่แบงค์ต้องการใครสักคนที่โอบกอดไว้ในวันที่โลกทั้งใบหันหลังให้ อีเต้ยอีจันและทีมงานส่งกำลังใจให้แบงค์นะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหั วใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้